ครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้ามื้อนี้พ่อวานมีงัวงามมาเปิด 3 ชุดนำกันครับ เปิด 3 ชุดนำกันมาเบิ่งตัวแรกกันก่อนครับ เป็นงัวท้องเด้อลูกตัวที่ 2 ในท้องครับท้อง 8 เดือน แม่หัวหลุนครับพี่น้องครับ ตัวนี้พ่อวานเปิดไว้ 29,500 ครับพี่น้องครับ นี่ครับ คันคือตะกี้ก็บ่ได้ครับ 7-8 หมื่นบ่อยู่ครับแม่นี่ครับ เป็นงัวงาม 29,500 ประกันท้องเด้อลูกสองค่าท้อง ในท้องนี่สมช็อกโกแลตไว้ครับพี่น้องครับ สูง140นมสี่เต้าเล็บงามอยู่ แข้งขาดีเบิดครับ เนื้อหนังดีสีแดงเข้มอุ้ยหนังหนาขนเรียบ เกรดพรีเมียมเลยครับ เกรดพรีเมียมเลยนี่ ใส่เมาหนังยางดีเด้อแต่เมากับ1,200แล้วครับ รุ่นนี้ครับเบิ่งครับ จมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แหวงง่วงหูดี หูดีเชื่องดี29,500เท่านั้น โอ้ยถูกแห้งครับ เพราะว่าจักไปได้มาแต่ใสครับง่วงงาม แล้วก็ถือกน้ำครับพี่น้องครับ สงสัยเขาเจ้าอยากขายหอนเงินแห้งนี่ เบิ่งครับ29,500งัวทอง8 เดือน มื้อนี้มีเปิด3 ชุดครับ เบิ่งงัวงามก่อนครับ เล็บดำปื้อปื้อ เล็บบ่สันบ่ยาวเล็บงามอยู่นมสีเต่าอยู่ บั้นท้ายสวยครับ เพศสีดำเด้อ ประกันท้องครับ8 เดือนแล้ว29,500สายงัวงามบ่ควรพลาดครับ นี่เบิ่งครับ พี่ สนใจโทรหาพ่อว่านเลยพ่อว่านมีมาเรื่อยๆครับงัวนำเขาเรื่อยๆ หานำบ้านนี่ละ หานำบ้านนี่ละ นี่ เบิ่งครับพุ่นนะโอ้ยหูดี กอดข้อก็ได้ 29,500สนใจโทรมาไผมักงัวงามแล้วก็ทองแล้วก็ถือกนำมื้อนี้เบิ่งสามชุดเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าวหนี้เด้อนี่เบิ่งครับ หัวหลุนหัวหลุนครับ หัวหลุน เกรดงัวฟาร์มเด้นี่เกรดงัวฟาร์มบ่ฮู้ว่าหลุดออกมาได้จังใดนี่ นี่คันอยู่ในฟาร์มบ่แม่นราคานี่เด้อพี่น้องเด้อสิเป็นราคาอีกราคาหนึ่งครับ ตอนนี้29,500อ้าวสนใจโทรหาพ่อว่าน ไปเบิ่งชุดต่อไปเลยพ่อว่าน เอาตัวนี้ไปเก็บก่อน ไปเสี่ยงไว้ก่อน <laughs> คุณน่ะเพศดำกกหางใหญ่ กกหางใหญ่อีหลีครับกกหาง พี่กกหางใหญ่ๆเด้อ ว่าธรรมดาเด้อกกหาง เพศสีดำครับนมสีเต้าแข้งขาดีเบิด นี่ผู้ใดสีได้เป็นผู้โชคดี ติดตามเบิงบ่าวยันไปส่งโลดมือนี้ เอาตัวนี้ก็งามบ่แพ้กันคือกันครับ เป็นงัวแม่แยกลูก สูง140คือกัน40บวกนิดๆแม่แยกลูก มีลูกมาแล้วยักโตแม่นี่พ่อว่าน มีลูกมาแล้วโตหนึ่งครับ แยกลูกออก ได้อาทิตย์2 อาทิตย์จังหน่อยแม่ก็ขึ้นเด้อ ตัวนี้เปิดไว้เท่าใดพ่อว่าน
เปิดไว้ 19,000
19,500 19,500 ครับ ฟังบ่ผิดเด้อตัวนี้ครับ ถืกครับ ถืก แม่ใหญ่ดี หนังหนาอ่างดี ทำพี่พ่วงหางก็ดีพุ่น พ่วงหางดำปื้อๆ เล็บงาม นมสี่เต้า นี่เล็บงามครับ 19,500 เป็นแม่แยกลูก มีลูกมาแล้วโตเดียว เบิ่งหน้าตาครับ บ่ธรรมดา หน้าหึกดีเด้อพี่น้อง หน้าหึกดีขนาดเลย เหียนๆ พี่ พุ่นน่ะ โบกใหญ่ๆ เลย พุ่น 19,500 หูดีเชื่องดี ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้พุ่นน่ะ ปุ้ย แดง อ่างลึกดีเว้ยงัวตัวนี้ แดงดีขนาดพี่น้อง สีเหลี่ยมยุบๆ 19,500 แม่แยกลูก เอาไปเลี้ยงอีกบ่โดน ขึ้นแท้แน่นอน เพิ่งได้ลูกตัวเดียว เพศสีดำๆ พุ่นน่ะ อ้าว เบิ่งครับ เอามาโชว์อีกรอบ เพราะว่านี่ 19,500 เบิ่งคักๆ ครับพี่น้องครับ เบิ่งคักๆ 19,500 งัวดีบ่มีตำหนิครับ เพิ่งแยกลูกออกไป ผ่านการมีลูกมาแล้วหนึ่งโต เพศสีดำๆ อ่างดีๆ เลย เบิ่งครับ พี่ หน้างามดีขนาดเลย สุดยอดอีหลี 19,500 เอาชุดต่อไป เอามาเบิ่งชุดสุดท้ายครับ เป็นงัวสาวน้อยหนาครับ ลูกฮุตตัน ลูกฮุตตัน ประมาณจักเดือนพ่อวาน
ประมาณ 5 เดือน
ประมาณ 5 เดือน พ่อวานเปิดไว้เท่าใดครับ
8,500
8,500 นี่มาแล้วครับ ผู้ใดหางัวน้อย 8,500 น้อยบ่น้อยซื่อๆ เด้อ น้อยงามเด้อ เทิงหนา เทิงงามเทิงหนาครับ 8,500 เป็นลูกฮุตตันครับ ตัวนี้ครับ ประมาณ 5 เดือนกว่าๆ 5 เดือน 6 เดือนนี่แหละ หนังหนาดีขนาด เบิ่งครับ 8,500 เบิ่งครับ เบิ่งครับ ท่วมหัวพ่อวานเด้ พ่อวานว่าอย่าฟ้าวลุกเด้อ <laughs> นี่ 8,500 ครับพี่น้องครับ หูดีเชื่องดี ผู้ใดหางัวใต้หมื่น มื้อนี้พ่อวานมีแล้วนี่ ขวัญจับดีขนาด กกหางใหญ่ พู้นน่ะ กกหางใหญ่ครับ สะโพกใหญ่ดี แข้งขาใหญ่ดี เป็นลูกฮุตตันครับ จั่งว่าเพิ่นหนาครับ ลูกฮุตตันให้ลูกหนาดีครับ 8,500 หูดีครับ ไผมักเล่นนำงัว แนะนำเด้อตัวนี้ครับ ไปลูบไปเกาให้เพิ่นครับ 8,500 นี่ รับรองว่าอยู่บ่โดนครับตัวนี้ครับ เพราะว่าเอฟซีถามมาหลายครับ งัวน้อยใต้หมื่น นี่ 8,500 ครับพี่น้องครับ สนใจโทรเลย หูดีเชื่องดี ลูกฮุตตันเด้อพี่น้องเด้อ ลูกฮุตตันครับ มื้อนี้มีมาเปิดสามชุดนำกันครับ มีแต่ตัวเด็ดๆ ติดตามเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ พ่อวานครับ ของงัวพ่อวาน มื้อนี้ก็วันที่ 5 แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม